ปริศนา
มาแล้ว
เย้ พร้อม2 นาทีจับเวลาคำถามสัตว์อะไรมีหางยาวยาว ตอบมาตัวหนึ่ง
ตัวอะไรลูก
เอาที่หางยาวไม่หางสั้นตัวอะไรก็ได้สัตว์ตัวหนึ่งที่หนูรู้จัก ฮะ
ม้าหางยาว
ม้าม้าก็ยาว
ม้า คำตอบนะครับตอบว่า
ม้า
ถูกครับ
เย้ เสียงดังลูกเสียงดังหน่อยเสียงดังเสียงดัง
1 แล้ว 1แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันนี้แล้วจะตอบนะ อ้าวข้อต่อไป เรือหางยาวเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของ
เป็นสิ่งของ
เป็นสิ่งของนะมันคืออะไรลูก
เคยนั่งไหมลูก
เป็นสิ่งของของเรือ
เคยนั่งเรือไหม อ๋อเป็นสิ่งของเรือ
เป็นของเรือนะครับ
ที่เรือสร้างมา
โอ
อ๋อถูกครับ
้
เก่งมาก เมื่อกี้ตกใจว่าจะขึ้นเลยค่ะ
2 แล้ว ข้อต่อไป ห้องนอนรู้จักไหม
ห้องนอนรู้จัก
ห้องนอนเอาไว้นอนใช่ไหม
เอาไปนอนสบายๆตอนดึก
ดึกๆสบายๆฮ่องกง รู้จักไหมฮ่องกง
รู้จัก ที่เราไปเที่ยวหนูเคยไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
นี่อันนี้รู้จริง
นี่รู้จริง
ถึงจริง
และห้องสุดท้ายห้องขัง
ไม่รู้จักห้องขัง
คืออะไร อ้าวทีนี้คำถามนะ
หนูจำได้แต่ดิ
ห้องนอนฮ่องกง ห้องขังห้องไหนไม่น่าไปอยู่ที่สุดเลยไม่น่าไปเลย
ห้องขัง
ทำไมถึงไม่น่าไปอยู่เพราะว่า
มันลำบาก
มันลำบาก
มันลำบากจริงจริง
หาข้าวกินก็ไม่ได้
โอ้เหมือนเคยไปอยู่
แล้วคนประเภทไหนต้องอยู่ห้องขัง
คนร้าย
คนร้ายโอ้นี่รู้จริง
ถูกครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือเพื่อนหน่อย
มีถูกมี
นี่รู้หมดเลยนะ
บางทีก็มีถูกบางทีก็มีผิด
3 แล้วนะ
อ๋อมีผีด้วยเนาะ
ผิด
ผิด
บางทีก็มีผิดกับมีถูก
โอ้เก่งจังเลยนะเอาต่อไปนะไข่ดาวรู้จักไหม
รู้จัก
เคยทานไหมลูก
ไม่เคยทานแต่หนูรู้จัก
อ่ะแล้วเป็นไงลูกเป็นไง
รู้จักนะ
รู้จักมันจะมี ไข่ดิบอยู่ข้างในแล้วมันก็ข้างนอกมันก็จะมีขาวๆ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าไข่ดาวนั่นเอง
เขาเรียกว่าไข่ดาว
นี่คือไข่ดาว
คำถามไข่ดาวมีให้กินที่ดาวไหน
มีให้กินที่บ้าน หรือว่า
มีให้กินที่บ้านนะ
ในโต๊ะกินข้าว
เป็นคำตอบที่
ถูกครับ
โอ้โห มาแล้วเท่าไหร่แล้วลูก
หนูรู้อ่ะหนูไปถามแม่ดู
เอาละข้อต่อไปนี้ถ้าฮายาตอบถูกเสมอนะ เฮ้ยเอาแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นี่หนูเอา10เลย
เฮ้ยเอาให้10เลยนะเอานะมาข้อนี้นะพริก
พริก
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติ ยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยรู้จักด้วย
อย่างเช่นเขาใส่ในส้มตำใช่ไหมพวกพริกอ่ะ
ใช่
พริกอ่ะ
ในส้มตำในแกง
พริกรู้จักที่มันเผ็ดๆสีแดง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกพริกลูก
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นไงลูก
เผ็ด
ฮะ
เผ็ดเผ็ด
ถูกครับ
เข้ากันแล้วลูกตอนนี้เข้ากันแล้ว
เนี่ย
ใช่ใช่
ทำไมเก้า
เอาละครับตอนนี้เสมอแล้วนะ5-5นะ เอาอีกข้อหนึ่งชนะนะพร้อมไหมลูกฟังให้ดียังอยู่ที่เรื่องของพริกแต่เปลี่ยนแล้ว เป็นพริกอันนี้ คำถามพริกขี้หนู เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเหม็นขี้หนูไหม
ไม่เหม็นมันจะรสชาติเผ็ด
ถูกเพื่อชนะครับ
เป็นคำตอบที่
ทำไมทำได้งั้นนะคะ
มัน
ลุ้นไงลุ้นไงลุ้นไง
ลุ้น
ลุ้นลูก
พร้อมตอบมาแล้วนะครับถูกครับ
รู้หมดเลยลุงพัน
โอ้โห
หนูก็รู้จัก
เหลือแค่3เลขก็จะได้10แล้ว
ทำไมถึงไม่เหม็นเพราะอะไรแต่มันชื่อบอกพริกขี้หนูนะ
ลูก
พริกมันไม่มีขี้หนูเพราะว่าหนูไม่ชอบขี้ในพริก
อ๋อเขาคิดว่าหนูไม่น่าขี้ในพริก
โอ้โหเอาชนะไปได้ในรอบแรกแบบสบายๆเลยนะคะน้องฮายาและแบบนี้การแต่งหน้าจัดเต็มจะสามารถช่วยให้เธอคว้าแจ็คพอตไปได้หรือไม่พรุ่งนี้มาลุ้นกันพร้อมพบกับสุดยอดพิธีกรแห่งปี
ขนมกล้วยบดชี ต้องทำที่บ้านหรือทำที่วัด
ทำที่วัด
แต่ปกติหนูก็ทำกล้วยบวชชีที่บ้านนะ
ที่วัด
เวลาหนูจะไปใส่บาตรหนูก็ทำจากที่บ้านไป
ขนมเทียนทำจากแป้งหรือทำมาจากเทียนพรรษา
ทำจากเทียนพรรษา
แต่เทียนมันกินไม่ได้นะพี่บุ้ง
ใช่มันใช้จุดไฟอย่างเดียว
มันจุดไฟอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นขนมเทียนทำจากแป้งแป้งแป้ง หรือทำจากเทียนพรรษา
กับขนาดของรถชนิดใหม่
รถยนต์ปกติมีกี่ล้อ
4 ล้อ
ง่ายไหมลูกง่าย
ง่ายไหม
ง่าย
ง่าย
ข้อต่อไป แล้วลดความอ้วนต้องมีกี่ล้อ
ถ้ารถอ้วนมากก็มี3 ล้อ
ในฟ้าแลบเด็กวันอาทิตย์นี้ 10 โมงตรงหาแน่นอน